ซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้ค่ะ สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ สวัสดีเทศกาลตรุษจีนค่ะ วันนี้นะคะก็นำเสนอ IAT นำเสนอ ปุ๋ยสูตร 1230 นะทำไมต้องนำเสนอเวลานี้ ต้องบอกว่า ปุ๋ยตามท้องตลาดเวลานี้ราคาแพงมากๆนะคะ ซึ่งสูตรของเราเนี่ย 1230 เนี่ยใช้ทดแทนได้อะไรบ้างใช้ทดแทนสูตร 16 16 นะคะ ใช้ทดแทนสูตร 15 15 15 นะ สูตร 16 16 88 หรือใช้ทดแทนสูตร 4600 นะคะ ก็ราคาเนี่ยของเราเนี่ยก็แค่พันต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าถูกกว่าท้องตลาดมากๆ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะ ส่วนผสมก็จะมี กากถั่วเหลือง กากงา กากกาแฟ กากตะกอนโรงเบียร์ โดโลไมต์ฮิวมิกฮิวมัสจุลินทรีย์นะคะ mix อยู่ในกระสอบนี้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยเป็นอินทรีย์วัตถุ 85% ที่เหลือก็เป็นปุ๋ยเคมีนะคะ 15% แล้วจะดีเหรอ แล้วจะเขียวเหรอ แล้วมันจะใช้ได้จริงเหรอนะคะ จะบอกว่านะคะ กากถั่วเหลือง กากงา กากกาแฟ กากตะกอนโรงเบียร์ โดโลไมต์ฮิวมิกฮิวมัสเนี่ยคือของเราเนี่ยคือเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ ซึ่งถ้าใครได้หว่าน ใครได้ทดลองใช้นะคะ ก็จะ active รวดเร็วมาก ซึ่งของเราเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีซิลิคอนนาโน ขอนำเสนอเลย จะบอกว่า ของเรานะคะ ไนโตรเจนเนี่ยถูกพอกถูกเคลือบไว้ ด้วยแร่ซิลิก้า จะทำให้เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ก็เดี๋ยวจิ๊กจะละลายน้ำให้ดูเลยนะคะเห็นสีดำๆไหมสีดำๆคือกากถั่วเหลืองกากงากากกาแฟกากตะกอนโรงเบียร์โดโลไมต์ฮิวมิกฮิวมัสจุลินทรีย์ mix อยู่ในนี้นะคะ อะมิโนโปรตีนนะมีอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่ได้ แจ้งไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวจะละลายน้ำให้ดู สูตรนี้นะคะเราจะใช้ในสวนทุเรียน สวนยาง สวนปาล์มนะคะใส่นาข้าวนะ ช่วงเจริญเติบโตช่วงเร่งต้นกิ่งก้านใบท่านผู้ชมเห็นไหมคะ เม็ดสีขาวๆนะคะ สี ขาวๆเห็นไหมคะ นั่นคือ ไนโตรเจนนะคะ ซึ่งใช้ทดแทน สูตร 4600 สูตร 1688 สูตร 16 16 16 นะคะ15 15 15 ซึ่งราคาเบามาก ท่านใดสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโอกาสดีมากๆนะคะ ก็ได้รับส่วนลดไปนะคะ กระสอบละ 30 บาทนะคะ ก็ต้องขอนำเสนออย่างนี้เลยค่ะว่าถ้าใช้ปุ๋ย IAT แล้วเนี่ยเราเหมือนเราได้ใช้ทำให้ ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยได้ใช้ปุ๋ยเคมีด้วย แล้วทำให้เราได้รับ รายได้เข้ามาในกระเป๋าสามารถขยายงานได้ทั่วประเทศเลยนะคะ นี่เย็นมากเลยนะคะ นี่เย็น เขามีไนโตรเจนเห็นไหมคะเม็ดสี